สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ทั้ง 6 ตัวกำลังถูกฝึกให้ดมกลิ่นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพื่อนำมาใช้ในการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการตามพื้นที่ต่างๆ โดยสาเหตุที่ต้องเป็นเจ้าสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ ก็เพราะว่าสุนัขพันธุ์นี้เป็นสุนัขที่เข้ากับคนได้ง่าย ที่สำคัญมีโพรงจมูกที่ยาวกว่าสุนัขพันธุ์อื่นๆ มีเซลล์ประสาทรับรู้กลิ่นมากกว่า 300 ล้านเซลล์ ซึ่งมากกว่ามนุษย์ถึง 50 เท่า ทำให้สามารถระบุกลิ่นเหงื่อของผู้ป่วยที่มีลักษณะเฉพาะแตกต่างจากคนทั่วไปที่ไม่ติดเชื้อได้ การฝึกสุนัขเพื่อใช้ดมกลิ่นจึงช่วยลดโอกาสในการเล็ดลอดของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการได้ดียิ่งขึ้นครับ
ช่วงแรกจะเป็นฝึกจดจำกลิ่นนะคะ โดยการใช้ positive sample ที่ทางทีมแพทย์จุฬาได้เป็นคนเตรียมไว้ให้ เราจะใช้ sample positive ในการฝึกเป็นระยะเวลาประมาณ 4 สัปดาห์หรือประมาณ 1 เดือน เพื่อให้สุนัขจดจำกลิ่นเขาได้แม่นยำ หลังจากนั้นเราจะใช้เทคนิคในการแยกแยะให้เขาฝึกแยกแยะกลิ่น negative กับ positive ซึ่งเราจะใช้อยู่ ในศูนย์ฝึกของเราจะใช้ วงเวียน 6 ล้อ ที่จะใส่ 1 sample positive ลงไปและอีก 5 sample เป็น negative เพื่อให้เขาดมแล้วถ้าเกิดเป็นกลิ่น positive เขาจะนั่งลงตรงกล่องนั้นค่ะ
ผลการทดสอบสุนัขทั้ง 6 ตัวพบว่าการดมกลิ่นตัวอย่างที่มีผลบวก หรือผู้ที่ไม่ติดเชื้อได้ถูกต้องเฉลี่ย 97.6% การดมกลิ่นตัวอย่างที่มีผลลบ หรือผู้ที่ติดเชื้อได้ถูกต้องเฉลี่ย 82.2% ทำให้ได้ค่าความแม่นยำสูงถึง 95% ซึ่งใกล้เคียงกับผลงานวิจัยในประเทศเยอรมนี หลังจากที่งานวิจัยชิ้นนี้ได้เป็นที่รู้จักก็ทำให้หลายคนเกิดข้อสงสัยครับว่า แล้วแบบนี้สุนัขจะติดเชื้อจากการดมกลิ่นหรือไม่ เราก็ได้ไปสอบถามข้อมูลจากศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.เกวลี ฉัตรณรงค์ หัวหน้างานวิจัยในครั้งนี้ก็บอกครับว่า สุนัขเหล่านี้จะไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนครับ
กระบวนการที่ได้มาของตัวอย่างนะคะจนถึงสุนัขเนี่ยนะคะเราคำนึงถึงความปลอดภัยทางชีวภาพสูงสุด ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เหงื่อจะมาถึงสุนัขนะคะก็จะมีการทำลายเชื้อก่อนนะคะถึงจะขนส่งไปที่สุนัขนะดังนั้นจะไม่มีการ ปนเปื้อนของเชื้อไวรัสจากคนป่วยไปถึงสุนัขแน่นอนค่ะ
ทางด้านผู้สนับสนุนเงินทุนในการวิจัยอย่างบริษัทเชฟรอนประเทศไทย ก็มองว่าปัจจุบันมีการใช้สุนัขในการดมสารเสพติดอยู่แล้ว จึงคิดต่อยอดพัฒนาให้สุนัขสามารถดมกลิ่นผู้ติดเชื้อโควิดได้ จึงได้มองหาหน่วยงานที่สามารถทำการวิจัยและฝึกสุนัข เพื่อนำสุนัขเหล่านี้มาช่วยคัดกรองผู้ป่วยตามพื้นที่สาธารณะ ให้คัดกรองได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
วัตถุประสงค์หลักๆของเราก็คือเราต้องการที่จะให้ประเทศเราเนี่ยสามารถจะเปิดประเทศได้ โดยเฉพาะไอ้ท่าเรือแล้วก็สนามบิน เพื่อจะรองรับ นักธุรกิจหรือว่านักท่องเที่ยวให้เข้ามาเมืองไทยที่จะปลดล็อกในเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าเราปิดประเทศแบบนี้ไปต่อไปคงไม่ได้ เพราะจะไม่มีเศรษฐกิจหมุนเวียน เราจึงมองถึงว่า ในภาพใหญ่เนี่ยถ้าเราสามารถจะประสบความสำเร็จด้านนี้ได้เนี่ยเราสามารถจะเอา ผลงานชิ้นนี้เป็นแม่บทให้กับประเทศอื่นๆ เอาไปฝึกและใช้งานในประเทศเขาได้
อย่างไรก็ตามการดำเนินงานในระยะต่อไป ก็คือการนำสุนัขไปปฏิบัติงานจริงในภาคสนาม โดยเชื่อมั่นว่าความสำเร็จของโครงการวิจัยนี้ จะช่วยให้มีเครื่องมือที่สำคัญในการรับมือไวรัสโควิดเชิงรุก ที่ช่วยลดค่าใช้จ่าย และระยะเวลาในการตรวจวิเคราะห์ ทางห้องปฏิบัติการ รวมถึงช่วยลดอัตราเสี่ยงในการแพร่ระบาดไปยังบุคลากรทางการแพทย์ โดยสามารถนำมาใช้ร่วมกับการตรวจวัดอุณหภูมิ อันเป็นการเพิ่มศักยภาพในการคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศ โดยเฉพาะณจุดคัดกรองโรคในพื้นที่สาธารณะต่อไป